ทางขึ้นดอยผาตั้ง เห็นทางที่โค้งคดไปมา ก็นึกถึงว่า คนที่สร้างทางเขาคงมีเหตุผลของเขา เช่นเดียวกัน นะเราเคยเห็นคนบางคนที่ดูเหมือนว่าใจคด ต่อหน้าเราเขาก็ดีสารพัด แต่พอเราไปได้ยิน ว่าใครหลายคนก็บอกว่า เขาก็พูดถึงเราสารพัดในทางที่ไม่ดีในตอนลับหลังเรา เขาคงมีเหตุผลของเขา ในการที่เขาจะต้องเอาตัวรอด เมื่อเขากำลังคุยกับคนอื่นที่ไม่ชอบเรา ดังนั้นท่านทั้งหลาย ความใจคดที่คนอื่นมีต่อเรา คงเป็นเรื่องธรรมดา แต่เราต่างหาก ถ้าจะใจคดกับเขา ด้วยการรู้สึกเกลียดเขาเมื่อรู้ว่าเขาไม่จริงใจต่อเรา เขาทำเราก็เป็นกรรมของเขา แต่ถ้าเราไปรู้สึกใจคดกับเขาว่าต้องแก้แค้นคืนกลับไปเมื่อคุณใจคดกับเรา กรรมที่เราทำกับเขาก็เป็นกรรมของเราโดยปริยาย ดังนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก นัตถิโลเกอนินทิโต เราก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่บนเส้นทางของชีวิต ที่ต้องอยู่กับคนบางคนที่ใจคด ก็คงเป็นกรรมของเขา เป็นเรื่องของเขา แต่เราต่างหาก ถ้าเราจะใจคดกลับไปบ้าง นั่นล้วนเป็นกรรมของเราทั้งสิ้น ฉะนั้นถ้าปรารถนาว่าเส้นทางของชีวิตนับจากนี้ไป จะหวังเจอเส้นทางที่มันไม่โค้งคดในสังสารวัฏนี้ ก็ขอว่าอย่าได้ใจคดกับใคร ใครจะใจคดกับเรา ต่อหน้าเราเขาดีอย่างหนึ่ง ลับหลังเขาก็นินทาสารพัด นั่นเป็นเรื่องธรรมดา ขอเพียงแค่ว่าใจของเราซื่อตรง มีความซื่อสัตย์ น่ารักจริง ปฏิบัติจริง ต่อเส้นทางไปสู่พระนิพพานไม่ให้มันโค้งคดเกินไป ชีวิตจะได้ไม่ต้องลำบากมากนัก ทางขึ้นดอยผาตั้งวันนี้เป็นข้อคิดเรื่องคนใจคด ขอเจริญพร